สวัสดีครับทุกคน มาพบกับช่อง finfifa Mobile เอ้ย FIFA เฉยๆขอโทษ FIFA เกม ก็ FIFA ผมจะมาเล่นเกม FIFA Mobile แต่ผมช่องชื่อแค่ FIFA ผมอาจจะไม่ได้เล่น
E A Sports. It's in the game.
เกม ผม ผมไม่ว่าผมน่าจะเล่นหลายเกม ผมไม่น่าจะได้ ผมไม่น่าจะเล่นเกมนี้เกมเดียว เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เบื่อ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้ว ผมก็เลือกเป็นทีมนี้ แต่จริงๆผมเลือกเป็นลิเวอร์พูลนะ แล้วผมก็มาเปลี่ยนเป็นทีมนี้ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นลิเวอร์พูลเหมือนเดิมแหละ ขอเวลาแป๊บนึงลิเวอร์พูลมาแล้ว นี่มาแล้วลิเวอร์พูล ผมจะเล่นโหมด โหมดโหมดนี้ ดวลตัวต่อตัว เออ ก่อนที่จะเล่น ผมพาไปดูก่อนว่า ผมเล่นตัวอะไร เอ๊ะ ตัวอะไรมั่ง เอาเข้าเข้าดิ โอเค ผมเล่นประมาณนี้ โอเค ป้าเข้าเกม เอ้ยไม่ใช่เข้าเกมเข้าโหมด โทษทีพูดผิด โอ้ยเหี้ยมาก โอเคเลือกถูกหมดแล้วเข้าไปย่า ผมจะเล่นได้ถึงโหมด โหมด โหมดอะไรวะมือโปร มือโปร มือโปร มือโปรสามขีด พอมือโปรสามขีดเสร็จก็จะไป เฮ้ย โห ผมบรรลัยละ เจอห่างกันตั้ง หนึ่งหมื่นโอ้ แพ้แน่ ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะ แต่ที่รู้ๆคือแพ้แน่นอน มา ดูทีมเขากัน อื้อหือ โกเป็นใครก็ไม่รู้ ไม่รู้จัก เขาจัดทีมเหมือนบอทเลยนะ ไม่มีตัวอะไรเลย อึ๊บ เฮ้ย ไม่นะ เอาเอาเอา มันสไลด์ทำไม โอเค ตัดบอลได้ก็ไปส่งการไป ใครมาก็ไม่รู้ เฮ้ย นี่ อลิสันเบเกอร์ หรือเปล่า ไม่รู้ ก็ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลเป็นอาริสันเบเกอร์ อาริสัน เบเกอร์ เอ้ย ได้จัง ได้ใจอะได้ใจ โอ้โห ตัดบอลได้เยอะจัง โอเคขอบคุณ อ้าว อือ อ่ะ รีบตัดบอลได้แล้ว ไป ไปบอล ไปบอล อุ้ยฮุบยิง ได้เข้าประตู ในนาทีที่สามสิบนะครับใครก็ไม่รู้ทำเข้าประตูได้ นี่ ยิงกิ๊กจังหล่อ ก้าประตูฟิวโหโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว มาดิ นะเอ้ยลืมบอกไปเราเจอกับเชลซี เฮ้ย อึบ อึบ คือ ผมมาจากช่องพัฒนากรนะที่มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษอะ คือช่องช่องผมแบบผมลืมอีเมลตัวเองอืม แล้วก็ผมก็เลยมาทำช่องนี้ฝากกดติดตามด้วย อืมมีตั้งร้อยคนมันผู้ติดตามร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยร้อยแปดมั้ง ร้อยแปดหรือร้อยสิบผมก็จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้กดเข้าไปดูเฮ้ยเชลซีเชลซีใจเย็นลูกโอ้โห เรียบร้อยเว่เว่เว่ไอ้กาก แมนยู อยากเจอแมนยูอ่ะอืม ผมก็จะเล่นแค่ตาเดียวแล้วก็จะจบคลิป นี่ เด เค อาร์ เอ้ยอลิสันเบเกอร์เอ้ยอลิสันเบเกอร์ เด เค อาร์ นั่นมันแมนยูอ๋ออ๋ออ๋อครึ่งครึ่งอ๋ออ๋ออ๋อครึ่งครึ่ง นึกว่าทำฟาว นึกว่าทำฟาว ถ้าฟาวผมไม่รู้จะฟาวยังไงเพิ่งเปิดบอลได้ฟาวแล้วเหรอ เฮ้ย ตาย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 ช่วยด้วยเฮ้ยช่วยด้วยโอ้โห เข้าประตู เย้ เย้ทุกคนเข้าประตูแล้วตบมือ สุดยอดมากตึง โอเคอาร์มันรับไม่ได้สักลูกเลย <laughs> อ้าว โดนสกัดอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ โอเคสวย โอ้ยปล่อยบอล ปัญหาหนึ่งที่พบคือ มันไม่จับบอล เออ ไป วิ่งวิ่ง เฮ้ย เอ้า อะไรวะ ขอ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 โทษที่มีเสียงรบกวนคนเข้าแล้วดึงประตูวู้ฮู้ ในนาทีที่เจ็ดสิบสี่ ผมสต็อปไปเพื่อไม่ต้องพูดให้มันมีสมาธิ นี่นาทีที่เจ็ดสิบสี่ผมทำประตู เชลซีเชลซีเชลซี เชลซี อาเลอาเลอาเล มาดิ ไปอู้ไหลยาวไหลยาวยาวยาวเลย เฮ้ยเฮ้ยยิง เข้าไปแล้วครับนี่คือประตูไปสามสองตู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  เนี่ยใส่เอฟเฟกต์ตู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  เข้าไปแล้วอีกประตู เดี๋ยวพอจบคลิปผมก็ไปตัดต่อ ตัดต่อนี่เป็นชั่วโมง เข้าใจปะ ตัดต่อเป็นชั่วโมงตัดต่อในโทรศัพท์นะเป็นชั่วโมงเลย ถ้าผมเก็บรายละเอียดนะแต่ถ้า ขี้เกียจมากๆก็ไม่ต้องทำไม่ต้องตัดหรอก โอ้โหลิเวอร์พูลเสียทรงลิเวอร์พูลโดนลอดเอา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  สวยออก เออเอออะไรเอาล้ำหน้าขอบคุณครับที่บอก ล้ำหน้าเย่ ล้ำหน้าล้ำหน้าวายวายวายล้ำหน้าล้ำหน้าวายวายวาย เอ้าผมเตะให้ใคร เอ้ย เอา วิถีตลกตลกโกชอบเล่น ไปโกลุยเอง ไปแล้วโกส่งอ้าชนะโอ้โหชนะ สามต่อสองตื้อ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  ไปสามต่อสองอ่ะสามต่อสอง เฮ้ ยูฮู หก หกเก้าแล้ว คือผมแปลกใจ ทำไมเขา หนึ่งแสนแต้มหนึ่งแสนเจ็ดแล้วอ่ะ หนึ่งหนึ่งแสนเก้าหนึ่งแสนเก้าเลยทำไมเขาไม่อันนั้นอ่ะเขา เขาทำไม ตัวละครเขาโคตรกากเลยอะ เออขอขอโทษนะที่ด่าเขาไป นักเตะ บวกเอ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 บวกเออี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 เอาบวกเออีอีอี หาเพิ่มมาอีกสิบตัว เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่คุ้ม แต่สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ finfifa Mobile ก็ขอลาไปก่อน เฮ้ย FIFA เกมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ